กรมสรรพากรเป็นองค์กรชั้นนำที่จัดเก็บภาษีอย่างโปร่งใสเป็นธรรม ด้วยนวัตกรรมและบุคลากรคุณภาพ เพื่อสร้างเสถียรภาพทางการคลัง โดยมีพันธกิจจัดเก็บภาษีตรงเป้า นโยบายตรงกลุ่ม บริการตรงใจ ภายใต้นโยบาย Smile RD ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายและไร้รอยต่อ ปรับปรุงระบบงานให้ทันสมัย ควบคู่ไปกับการพัฒนานวัตกรรมให้ครอบคลุม ถูกต้องตามระเบียบและข้อกฎหมาย มีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของผู้เสียภาษีและเจ้าหน้าที่ เพื่อเดินหน้าปรับปรุงองค์กรสู่การเป็น Digital First อย่างเต็มรูปแบบ สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองบึงกาฬ เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬ กรมสรรพากร กระทรวงการคลัง มีนายดนันท์ เชาววิศิษฐ์ สรรพากรพื้นที่บึงกาฬ เป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามนโยบายที่กรมสรรพากรกำหนด มีอัตรากำลังข้าราชการ 3 คน ลูกจ้าง 2 คน พนักงานขับรถยนต์ 1 คน รับผิดชอบ 2 อำเภอ คือ อำเภอเมืองบึงกาฬ และอำเภอบุ่งคล้า สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองบึงกาฬ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการของหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองบึงกาฬ ตั้งอยู่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬ ตามถนนหมายเลข 212 บึงกาฬนครพนม ห่างจากตัวเมืองประมาณ 7 กิโลเมตร สามารถค้นหาพิกัดตำแหน่งสำนักงานผ่านทาง Google Maps และมีป้ายบอกทิศทางอย่างชัดเจน มีระบบขนส่งสาธารณะที่สามารถใช้บริการได้หลายช่องทาง เช่น รถตู้โดยสารอุดรบ้านแพง รถมินิบัส อุดรนครพนม รถสามล้อ และรถจักรยานยนต์รับจ้าง สำนักงานตั้งอยู่บริเวณชั้น 1 ของอาคารสำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬ เลขที่ 404 หมู่ 5 ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น. และเปิดให้บริการในช่วงพักกลางวันที่มีผู้มารับบริการเป็นจำนวนมาก เช่นการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปี มีการออกแบบผังงานภายในสำนักงาน มีขั้นตอนและมีผังแสดงการให้บริการที่ชัดเจน ในจุดก่อนเข้าสู่บริการ มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์คอยช่วยเหลือ คัดกรอง ให้คำแนะนำ ตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น และมีบัตรคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีป้ายชื่อเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบและเบอร์โทรติดต่ออย่างชัดเจน มีแบบประเมินความพึงพอใจในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาชำระหนี้ภาษีอากรค้างค่ะ
การให้บริการของเจ้าหน้าที่เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะน่ารักค่ะ
แล้วด้านสถานที่เป็นไงบ้างเอ่ย
สถานที่ กว้างขวาง
ค่ะ แล้วต้องการให้ทางสำนักงานปรับปรุงการให้บริการอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็โอเคแล้วนะคะ
ค่ะยังไงทางเราขอขอบคุณมากเลยนะคะที่วันนี้ให้โอกาสมาพูดคุยกันค่ะขอบคุณและยินดีให้บริการนะคะสวัสดีค่ะ มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการวางเอกสาร จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอในการให้บริการ จัดให้มีช่องทางพิเศษสำหรับคนพิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และพระภิกษุสงฆ์ โดยมีพื้นที่ว่างใต้เคาน์เตอร์ให้รถเข็นเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง มีศูนย์บริการยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีออนไลน์ e-Service Center โดยจัดเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้บริการยื่นแบบแสดงรายการทางอินเทอร์เน็ตด้วยตนเอง และมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น น้ำดื่ม มุมกาแฟ เก้าอี้นั่งพักรอ บริการฟรี Wi-Fi ด้านหน้าสำนักงานมีที่จอดรถสำหรับผู้เสียภาษี ที่จอดรถสำหรับคนพิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีกริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ มีผู้ช่วยเหลือคนพิการ มีทางลาดสำหรับรถเข็นคนพิการ ในจุดอันตรายพื้นที่ต่างระดับ มีการติดแถบสีให้มองเห็นอย่างชัดเจนตามหลักสากล มีเก้าอี้นั่งพักคอย มีภูมิทัศน์สวนหย่อมพื้นที่สีเขียวที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ในห้องน้ำคนพิการมีราวจับ และมีกริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน มีเขตปลอดบุหรี่ภายในสำนักงาน และมีพื้นที่สูบบุหรี่บริเวณด้านข้างสำนักงาน มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดทำโครงการลดขยะรักโลกใส่ใจสำนักงาน ใช้ถุงผ้า แก้วน้ำส่วนตัว ปิ่นโต แทนการใช้ถุงพลาสติก และมีการคัดแยกขยะ มีการลดการใช้พลังงาน โดยการปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ กำหนดเวลาการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์สำนักงาน และเครื่องปรับอากาศ มีการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์บริเวณที่จอดรถหน้าสำนักงาน มีการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศอย่างสม่ำเสมอและปลูกต้นไม้เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มีการสำรวจความต้องการและความพึงพอใจของผู้มารับบริการ ครอบคลุมงานบริการ 7 ด้านในรูปแบบ QR Code ติดตั้งไว้บริเวณเคาน์เตอร์ให้บริการ เพื่อสะดวกในการทำแบบสำรวจ มีการวิเคราะห์ผลการสำรวจ และนำมาออกแบบการให้บริการ มีการประชุมคณะทำงานเพื่อติดตามงาน รับทราบปัญหาอุปสรรค และร่วมกันกำหนดแนวทางปรับปรุงงานหรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน และเรียกประชุมทันทีเมื่อมีปัญหาเร่งด่วน เพื่อให้การบริการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว สร้างความพึงพอใจแก่ผู้มารับบริการ ตัวอย่างการปรับปรุงและแก้ไขปัญหา 1. จัดบริการในช่วงพักกลางวัน 2. ปรับเคาน์เตอร์ให้บริการเป็นแบบนั่ง 3. เพิ่มช่องทางพิเศษสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และพระภิกษุสงฆ์ 4. จัดให้มีจุดแรกรับบริการ 5. ให้บริการรับชำระหนี้ภาษีอากรค้างออนไลน์ กรณีมีเหตุจำเป็นเร่งด่วน ไม่สามารถเดินทางมาที่สำนักงานในเวลาราชการได้ เพื่ออำนวยความสะดวกและลดภาระเงินเพิ่มจากการผิดนัดชำระหนี้ มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน ประกอบด้วย หัวข้อเรื่องที่ติดตาม วัตถุประสงค์ ผู้รับผิดชอบ ระยะเวลาดำเนินการ ผลดำเนินการ และข้อเสนอการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภารกิจการให้บริการ 1. งานภารกิจหลักของสำนักงาน ได้แก่งานบริหารงานทั่วไป งานรับชำระภาษีอากร และคืนเงินภาษี งานสำรวจและติดตามผู้ประกอบการนอกระบบ 2. งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ โดยจัดทำ QR Code และบอร์ดประชาสัมพันธ์ด้านหน้าทางเข้าสำนักงาน 3. งานการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีช่องทางรับเรื่องราวร้องทุกข์ทั้งหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก มีขั้นตอนการแก้ไขเรื่องราวร้องทุกข์ที่ชัดเจน มีการเปิดโอกาสให้ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการบริหารราชการ โดยการประเมินความพึงพอใจและไม่พึงพอใจผ่านช่องทางต่างๆ ส่งผลให้ไม่มีข้อร้องเรียนจากผู้รับบริการ มีระบบการแจ้งเตือนการยื่นแบบแสดงรายการภาษีทางหนังสือเตือน ทางโทรศัพท์ และทาง SMS อีเมล แอปพลิเคชัน มีการประชุมปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน ข้อมูลข่าวสาร ระเบียบ แนวปฏิบัติ กฎหมายออกใหม่ของกรมสรรพากรเป็นประจำ มีระบบสารสนเทศจัดการความรู้ที่เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถเข้าเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ e-learning ในโรงเรียนสรรพากร กรมสรรพากร e-book e-magazine Intra Channel มีการออกบูธให้คำแนะนำประชาสัมพันธ์การยื่นแบบแสดงรายการภาษี การใช้งานระบบ e-service e-payment ร่วมกับส่วนราชการในสังกัดกระทรวงการคลัง และหน่วยงานราชการต่างๆ ในจังหวัดบึงกาฬ มีการบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ผ่านระบบบริการฐานข้อมูลเลขประจำตัวแห่งชาติ NID เชื่อมโยงข้อมูลกรมศุลกากร กรมสรรพสามิต ในระบบคัดค้นข้อมูลผู้เสียภาษีรายตัวทุกประเภท เชื่อมโยงหนังสือรับรองนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีระบบ call center 1161 ให้บริการข้อมูลสรรพากร มีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับผู้รับบริการ ระยะเวลา และจัดทำเป็นรายงานสถิติ ให้บริการตอบข้อซักถามทางโทรศัพท์ ในการให้ข้อมูลภาษีอากรแก่ประชาชนทั่วไป ด้วยมาตรฐานเดียวกัน โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากล มีน้องอารี ผู้ช่วยอัจฉริยะเรื่องภาษีสรรพากร ซึ่งเป็นแชทบอทจากเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เป็นผู้ช่วยตอบคำถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติที่ไม่สามารถให้บริการประชาชนได้ โดยเน้นในเรื่องจัดเตรียมข้อมูลในการให้บริการ สถานที่ บุคลากร วัสดุอุปกรณ์ มีการประชุมทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่อง และสร้างความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับทราบข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ปฏิบัติตามแนวทางได้อย่างถูกต้อง และมีการเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ ให้ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ มีการวิเคราะห์อัตรากำลัง และขอเจ้าหน้าที่ช่วยปฏิบัติงาน ในช่วงที่มีผู้มารับบริการเป็นจำนวนมาก เพื่อให้บริการได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง มีการสรุปผลการสำรวจระดับความพึงพอใจของประชาชน โดยประเมินผ่าน QR Code มีการชื่นชมพนักงานดีเด่นประจำเดือน พร้อมมอบของขวัญสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน และเปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ มีระบบสนับสนุนการทำงานด้านเทคโนโลยี เพื่ออำนวยความสะดวกในการบริการอย่างต่อเนื่อง และพัฒนางานต่อยอดของหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ระบบทะเบียนคุมรายการและจัดทำบัญชีผู้เสียภาษี TCL ระบบการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ต e-filing ระบบบริหารการจัดเก็บภาษีอากรและกำกับดูแล Tax CSM ระบบคัดค้นข้อมูลผู้เสียภาษีรายตัวทุกประเภทภาษี และมีการรวบรวม วิเคราะห์ จัดทำข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้งานระบบต่างๆ เสนอกรมสรรพากรทราบ มีการนำระบบ DMyTax จากส่วนกลางต้นสังกัดมาพัฒนาต่อยอด โดยการประชาสัมพันธ์การใช้ระบบสำหรับการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ปีภาษี 2567 ให้มากที่สุด เพื่อยกระดับการให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนมากยิ่งขึ้น มีการจัดทำฐานข้อมูลจากระบบบริการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ต e-filing แบบเรียลไทม์ หรือภายใน 24 ชั่วโมง และคำนึงถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA โดยกำหนดสิทธิการเข้าใช้ระบบงานด้วยหมายเลขผู้ใช้และรหัสผ่านของเจ้าหน้าที่ และใช้งานระบบงานผ่านระบบรักษาความปลอดภัยกลางของกรมสรรพากร SSO เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการนำข้อมูลไปใช้ในทางมิชอบ เพิ่มความเชื่อมั่นต่อระบบรักษาความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลของผู้เสียภาษี เงื่อนไขพิเศษ หน่วยงานมีบริการเชิงรุก นอกเหนือจากภารกิจของหน่วยงาน เพื่ออำนวยความสะดวก รวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกรรมของประชาชน สามารถยกระดับการให้บริการ และตอบสนองความต้องการของประชาชนในปัจจุบันและอนาคต ดังนี้ มีจุดแรกรับบริการ มีบริการตรวจแบบขั้นต้น มีช่องทางพิเศษ มีศูนย์บริการ e-Service Center มีเจ้าหน้าที่ออกแนะนำความรู้เกี่ยวกับภาษีอากร ณ สถานประกอบการ มีเจ้าหน้าที่ออกแนะนำการใช้ระบบการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ต e-filing ระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ e-donation มีการแจ้งเตือนการยื่นแบบแสดงรายการภาษี มีการแจ้งเตือนมิจฉาชีพ หน่วยงานมีช่องทางบริการที่เข้าถึงง่าย สะดวก เหมาะสม และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริการ และการเป็นต้นแบบสำหรับการขยายผลการบริการในอนาคต เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียภาษี และเข้าถึงได้ตลอดเวลา สามารถยกระดับการให้บริการได้รวดเร็ว แม่นยำ ลดความซ้ำซ้อน และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นดังนี้ ระบบ e-filing เป็นระบบการยื่นแบบแสดงรายการ และชำระภาษีทุกประเภทได้ตลอด 24 ชั่วโมง ในทุกสถานที่ทุกเวลา สามารถใช้บริการยื่นแบบแสดงรายการภาษี การชำระภาษี การออกใบเสร็จรับเงิน การพิมพ์แบบแสดงรายการภาษี รวมถึงการขอคัดสำเนาแบบแสดงรายการภาษีได้ในระบบเดียวกัน และมีการเก็บข้อมูลจากการใช้บริการ ระบบ DMyTax เป็นระบบที่รวมบริการด้านภาษีในรูปแบบ One Portal สำหรับผู้เสียภาษีที่ครอบคลุมทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล มีการเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขผู้ใช้งานและรหัสผ่าน RDID และสามารถยืนยันตัวตนด้วย Digital ID ได้แก่ แอปพลิเคชัน Thai ID แอปพลิเคชันเป๋าตัง และแอปพลิเคชันธนาคาร NDID เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยด้วยการยืนยันตัวตน มีการติดตามสถานะการให้บริการขอคืนภาษีได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ทราบระยะเวลาแล้วเสร็จ ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวก โปร่งใส สามารถวางแผนล่วงหน้า ลดความกังวล และเพิ่มความมั่นใจในบริการที่ได้รับ ระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ e-Donation เป็นระบบสำหรับรองรับข้อมูลการรับบริจาค และอำนวยความสะดวกในการใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ โดยไม่ต้องนำหลักฐานมาแสดงต่อกรมสรรพากร สามารถเรียกดูข้อมูลบริจาคได้ตลอด 24 ชั่วโมง แอปพลิเคชัน RD Smart Tax การให้บริการธุรกรรมภาครัฐแบบครบวงจรจากกรมสรรพากร รองรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด 90 91 ภงด 94 ภงด 95 อำนวยความสะดวกให้ผู้เสียภาษีและบุคคลทั่วไป เพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นในการบริหารจัดการภาษี ช่วยลดเวลา ลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มความพึงพอใจของประชาชน น้องอารี ผู้ช่วยอัจฉริยะเรื่องภาษีสรรพากร น้องอารีแชทบอท ช่วยตอบคำถามผู้เสียภาษีในรูปแบบบทสนทนาทางเว็บไซต์ สามารถตอบกลับได้ 24 ชั่วโมง Tax Single Sign-On เป็นการบูรณาการการเข้าใช้บริการอิเล็กทรอนิกส์ทางอินเทอร์เน็ตของ 3 กรมภาษี ได้แก่ กรมสรรพากร กรมสรรพสามิต และกรมศุลกากร ด้วยการใช้รหัสผ่านเดียวในลักษณะจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service เพื่อให้ผู้ประกอบการได้รับความสะดวก คล่องตัว รวดเร็ว และมั่นใจด้วยความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล ระบบการร้องเรียนออนไลน์ เป็นระบบที่เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถร้องเรียนได้อย่างสะดวกและโปร่งใส การติดตามเรื่องร้องเรียนเป็นขั้นตอนสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าปัญหาได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมและทันท่วงที และสามารถตรวจสอบข้อมูลการร้องเรียนได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร ระบบคัดค้นข้อมูลรายตัวผู้เสียภาษีทุกประเภทภาษี เป็นระบบงานสำหรับเจ้าหน้าที่สรรพากรที่มีการจัดเก็บข้อมูลผู้เสียภาษีในรูปแบบดิจิทัล เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล และตรวจสอบการยื่นแบบแสดงรายการภาษีทุกประเภทภาษี และเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานภายนอก มีการกำหนดสิทธิ์ของผู้ใช้งาน การเข้าสู่ระบบต้องใช้รหัสผ่าน เพื่อยืนยันตัวตนผ่านระบบรักษาความปลอดภัยกลาง SSO ของกรมสรรพากร สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองบึงกาฬ ร่วมกับสำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬต้นสังกัด ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น 3 ปี จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ โดยเป็นหน่วยงานต้นแบบโดดเด่นในการบริหารตามหลัก พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ได้รับมอบโล่เกียรติยศ องค์กรคนดี จากคณะกรรมาธิการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม วุฒิสภา เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรภาครัฐ ที่บริหารงานโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมาภิบาล เป็นที่ประจักษ์ในสังคม มีผู้นำองค์กรเป็นแบบอย่าง และมีบทบาทในการเสริมสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคม ได้รับมอบโล่และใบประกาศรางวัลชนะเลิศ โครงการรณรงค์ชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเครื่อง EDC ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 และ พ.ศ. 2567 จากสำนักงานสรรพากรภาค 10 ผลลัพธ์ มีการสำรวจและจัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจของผู้รับบริการผ่านระบบ Citizen Feedback ของกรมสรรพากร มีการประเมินผลใน 2 ด้าน คือ ด้านเจ้าหน้าที่และด้านสถานที่ มีการประมวลผลแบบเรียลไทม์ หน่วยงานสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาปรับปรุงการให้บริการได้ทันที ซึ่งมีระดับความพึงพอใจเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 4.94 ก่อนปรับปรุง ระดับความพึงพอใจ 4.8 มีการเก็บข้อมูลผู้มาใช้บริการ ณ สำนักงานในปีงบประมาณ 2568 จำนวน 5,018 คน และเก็บกลุ่มตัวอย่างจากผู้ตอบแบบสำรวจจำนวน 1,172 คน ผลความพึงพอใจ คะแนนค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.94 จากระดับ 5 คิดเป็น 98.80% มีช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้ใช้บริการเลือกตามความเหมาะสมมากที่สุดดังนี้ 1. ช่องทางปกติ Walk-in 2. ช่องทางออนไลน์ 3. แอปพลิเคชัน RD Smart Tax บนโทรศัพท์มือถือ 4. กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรณีขอเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร และนำส่งงบการเงิน 5. Tax Single Sign-On เป็นช่องทางใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตของ 3 กรมภาษี 6. ช่องทางการคืนเงินภาษีอากรผ่านพร้อมเพย์ มีจำนวนผู้มาใช้บริการช่องทางออนไลน์ทุกประเภทภาษี ผ่านระบบ e-filing ของกรมสรรพากร ในปีงบประมาณ 2567 จำนวน 69,922 คิดเป็น 98.04% และในปีงบประมาณ 2568 จำนวน 19,124 คิดเป็น 98.48% มีจำนวนผู้สมัครลงทะเบียนใช้งานระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ e-Donation คิดเป็น 100% มีระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเครื่อง EDC แทนการชำระเป็นเงินสดได้ 100% มีระบบ DMyTax สำหรับติดตามสถานะการให้บริการขอคืนภาษีได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ตลอด 24 ชั่วโมง มีน้องอารีแชทบอทช่วยตอบคำถามในรูปแบบบทสนทนาทางเว็บไซต์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีระบบการร้องเรียนออนไลน์ ระบบแจ้งเบาะแสหลีกเลี่ยงภาษี ซึ่งเปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมแจ้งเบาะแสเมื่อพบเห็นความไม่ถูกต้องในการเสียภาษี พฤติการที่มีการหลีกเลี่ยงภาษี หรือแจ้งข้อมูลผู้เสียภาษี มีระบบยื่นคำขอออนไลน์ประเภทต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากร มีระบบออกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ มีระบบชำระเงินออนไลน์ผ่านระบบ e-payment ดังนี้ 1. ชำระเงินออนไลน์แบบเชื่อมไปยังระบบชำระเงินของธนาคารโดยตรง 2. ชำระด้วยชุดชำระเงิน Pay in Slip หรือด้วย QR Code and Barcode
สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองบึงกาฬ ซื่อสัตย์รับผิดชอบมอบใจบริการ ขอบคุณค่ะ